ป้าทุนดีอะค่ะ อยากทานกะหรี่ปั๊บอร่อยๆ ก็นึกขึ้นมาได้ว่า เคยไปทำบล็อกให้กับร้านหนึ่งหน้าโรงเรียนเทศบาล2วัดช่องลมราชบุรีอะค่ะ ดูนะคะ น้องก็ทำค่ะ
นี่ไส้อะไรคะ
อันนี้จะเป็นไส้แป้งชั้นในที่ทำให้แป้งเป็นชั้นอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจค่ะ
ใช่
เดี๋ยวดูหนูรีดแป้ง
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวถ้ารีดแป้งหนูจะเรียกมาให้ถ่ายแล้วกันเนาะ
ดีมาก
ได้
เนี่ยค่ะ เป็นการรีดแป้งนะคะ แป้งชั้นในกับแป้งชั้นนอกที่มาซ้อนกันนะคะ แล้วก็ตัดทำให้ขนมออกมาเป็นชั้นบางๆ
อืม
สวยงามค่ะ กะหรี่ปั๊บเนี่ยเป็นอะไรที่ป้าทุนดีชอบ แต่ช่วงที่ทำน่ะยังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ สักวันหนึ่งค่ะ ป้าทุนดีจะทำสาธิตเป็นขั้นตอนอย่างครบถ้วน สามารถทำไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะ ความสนุกของการทำกะหรี่ปั๊บน่าจะอยู่ที่การห่อไส้นะคะ การปั้นแล้วก็จับจีบให้เป็นชั้นเป็นเชิงสวยงามค่ะ
นี่ไส้อะไรคะ
เทคนิคนี้ถือว่าเป็นศิลปะของขนมไทยที่ทานเล่นนะคะ แต่ใช้เวลานานมากอ่ะ ยิ่งทำคนเดียวด้วยนะคะ ทุกขั้นตอนอ่ะ ตั้งแต่ผัดไส้ ทำแป้งชั้นนอก ทำแป้งชั้นใน เอาแป้งมาซ้อนกันมารีด ใส่ไส้แล้วก็พับอย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะคะ เนี่ยขายแค่
เรียบร้อย
สวยงามมากเลย
ตัวละ 7 บาทถูกมากเลยค่ะ แล้วก็ไปทอดค่ะ ให้ได้ความเหลืองเหมาะกับความต้องการนะคะ ออกมาสวยงามค่ะ เขามี4ไส้ ถ้าป้าจำไม่ผิดนะ มีไส้ไก่ ไส้เผือก ไส้มัน และที่สำคัญคือ มีไส้ใหม่ค่ะ ไส้งาเพื่อสุขภาพนะคะ ร้านนี้สั่งได้ทาง Food Panda ค่ะ ใช้ชื่อว่า กะหรี่ปั๊บครูตุ๊กนะคะ หรือจะโทรไปสั่งก็เบอร์เดียวกันกับร้านผัดไทยเลยค่ะ เพราะอยู่ในอาคารเดียวกัน ขอบคุณมากๆ